ชื่อชื่อเล่นชื่อเฮงครับ ชื่อจริง เด็กชายนันทการแซ่อุย อยู่ชั้นป สองทับห้าครับ โรงเรียนพญาไทครับ นานแล้วครับ การจับบอล ซ้อมครับ ซ้อมวิ่ง แล้วก็เลี้ยงบอล
หัดเล่นมาปีครึ่งแล้วครับ ร่างกายแข็งแรงครับ สุขภาพดีครับ มีความสามัคคี ผมอยากให้เพื่อนมาเล่นกีฬาฟุตบอลครับ ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ แล้วก็ค่า สมาชิก ที่ศูนย์ไทย ญี่ปุ่น ปีละสิบบาทเองครับ ถูกกว่าค่าเกมอีกครับ
ได้นำเทคนิคกันยิงบอลอย่างนี้นะเปิดบอลอย่างนี้คอร์สบอลอย่างนี้นะมงบอลอย่างนี้นะเราเรียนเล่นเป็นเกมกัน แบบทำเกมเล็กๆให้เรียกว่า small size game หรืออะไรเงี้ยก็ว่างเกมกันไปว่า เกมสอง สองต่อสอง สามต่อสามอะไรแบบเนี้ยตามที่ทฤษฎีเขา basic พูดพื้นฐานเขาให้กันนะฮะการถ้าเผื่อเราปรับพวกนี้แน่นแล้วการที่จะไปสู่ข้างนอกหรือการที่ไปสูงมันก็มีโอกาสดีถ้าเผื่อเด็กอยู่ที่นี่เพราะเด็กที่นี่ได้เปรียบนะฮะหนึ่งวันเวลาได้มาก ไม่เหมือนที่อื่นต้องเดินทางไกลเด็กที่นี่ออกมาก็มาเจอสนามนะเจอสนามแล้วก็อยู่เต็มเลย บางทีอย่างเนี้ยผมสี่โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งเนี้ย เด็กๆนี่ได้เนื้อๆเลย
การฝึกซ้อมขั้นพัฒนาทักษะแล้วก็คือมันก็เริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานมามันคล้ายๆกันน่ะหนึ่งเรื่อง basic การแปบอลจับลูกฟุตบอลส่งบอล นะพอเราเป็นขั้นพื้นฐานนี้แล้วจับบอลได้ส่งบอลได้แปบอลได้ก็เลี้ยงบอลได้นะยิงประตูได้เล่นเกม คือเกมคือการรับส่งบอลหนึ่งเพื่อนได้บอลคุณจะควรวิ่งไปทางไหน แล้วเพื่อนคนนี้ได้บอลอย่างนี้คุณจะวิ่งไปทางไหนก็คือไปสร้างระบบทีมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
นอกจากศูนย์เยาวชนของกรุงเทพมหานครและญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเรายังมีศูนย์เยาวชนนะครับย่อยๆขนาด มิติใหม่นะครับอีกสิบแห่งขนาด A B C ลดหลั่นลงมาเนี่ยทั่วกรุงเทพมหานครนะทั้งห้าสิบเขตเนี่ยอีกสามสิบเจ็ดแห่งด้วยกัน นะครับก็มีทั้งลักษณะเช่นนี้นะครับแต่ว่ามาตรฐานของพื้นที่นั้นนะครับก็ยังไม่มีสนามที่กว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะนั้นผมก็มองเห็นว่าพี่น้องประชาชนลูกหลานเนี่ยนะครับที่อยู่ในบริเวณละแวกไหนเนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้กิจกรรมในศูนย์เยาวชนในใกล้บ้านของท่านได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและน้องๆเยาวชนทุกคนเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะ เราจะพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร กับเหมือนแพรกุศลานุภาพหรือพี่แพรค่ะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แพรก็มีสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับเยาวชนมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีกิจกรรมที่ตัวเองสนใจเนี่ยไปทำกิจกรรมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเรียนก็ต้องหาอะไรที่มีความสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ทำกันแน่ๆเลยแต่สำหรับน้องๆเยาวชนคนไหนนะคะที่ยังไม่มีกิจกรรมที่จะทำนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรดีก็ให้ดูรายการของเราเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมและน้องๆเนี่ยไปรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเยาวชนที่น่าสนใจค่ะและวันนี้พี่แพรจะพาคุณผู้ชมและน้องๆไปที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเยาวชนมากมายหลายกิจกรรมเลยค่ะและกิจกรรมวันนี้ก็คือกิจกรรมที่เรียกว่าชมรมฟุตบอลสำหรับเยาวชนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งชมรมฟุตบอลของเยาวชนนะคะ ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นเนี่ยนับว่าเป็นอีกหนึ่งชมรมที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็จะมาฝึกเล่นฟุตบอลกันที่นี่นะคะ ก็มีการมาฝึกซ้อมกันนะคะ เรียกว่าเป็นทางการมากนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเจริญเติบโตนะคะ ไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม พูดขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้จักน้องๆแล้วใช่ไหมคะ น้องๆจะมาพบกับเราในช่วงหน้าค่ะ แต่ช่วงนี้เราไปพักชมสาระที่น่าสนใจของรายการกันเลยค่ะ ฟุตบอลหรือ soccer เป็นกีฬาประเภททีม ที่ผู้เล่นต้องเล่นระหว่างสองทีม โดยแต่ละทีมจะมีผู้เล่น สิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายว่าเป็นกีฬาที่นิยมมากที่สุดในโลกค่ะ โดยการเล่นสนามหญ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสนามหญ้าเทียม โดยมีประตูกึ่งกลางที่ปลายสนามทั้งสองฝั่ง เป้าหมายคือการทำคะแนนโดยพาลูกฟุตบอลเข้าไปยังประตูของฝ่ายตรงข้าม ในการเล่นทั่วไป ผู้รักษาประตูจะเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่สามารถใช้มือหรือแขนกับลูกฟุตบอลได้ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ จะต้องใช้เท้าในการเตะฟุตบอลไปยังตำแหน่งที่ต้องการ บางครั้งอาจใช้ลำตัวหรือศีรษะเพื่อสกัดลูกฟุตบอลให้ลอยอยู่ตรงกลางอากาศได้ค่ะ โดยทีมที่พาฟุตบอลเข้าประตูฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะ ถ้าคะแนนเท่ากันถือว่าเสมอ แต่ในบางเกมที่เสมอกันในช่วงเวลาปกติแล้วจะต้องหาผู้ชนะ จึงต้องมีการต่อเวลาพิเศษ หรือการยิงลูกโทษ ตามกฎระเบียบของการแข่งขันนั่นเองค่ะ โดยกติกาการเล่นสมัยใหม่จะถูกรวบรวมขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ได้ถือกำเนิด Laws of the Game เพื่อเป็นแนวทางกติกาการเล่นในปัจจุบัน ฟุตบอลในระดับนานาชาติจะถูกวางระเบียบโดยฟีฟ่า ซึ่งรายการการแข่งขันที่มีเกียรติสูงสุดในระดับนานาชาติ คือการแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปีค่ะ ค่ะและสำหรับช่วงต่อไปนะคะพี่แพรจะพาคุณผู้ชมและน้องๆเนี่ยไปพบกับเยาวชนคนเก่งในชมรมฟุตบอลของที่นี่กันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีวิธีการฝึกซ้อมอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเทคนิคในการเล่นอย่างไรค่ะคุณผู้ชม พลาดไม่ได้นะคะ แต่ช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนค่ะ